สวัสดีนะครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับแห่งความเป็นไทยฝึกอ่านภาษาไทยด้วยตำราสุดยอดของตำราไทยมานีมานะ นั่นเองนะครับนักเรียนจะได้ประโยชน์อันใหญ่หลวงนะครับ ด้วยความเร็วในการฝึกนะครับ เขียนถูกต้องอ่านคล่องด้วยตำราสุดยอดตำราไทย เล่มนี้นี่เองนะครับมานีมานะนำเสนอในบทที่ 6 เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เราก็มาเริ่มกันในบทที่ 6 นะครับ เนื่องจากว่าบทที่ 6 เนื้อเรื่องมันจะอยู่หน้า แรกของมันนะครับ แล้วก็หน้าที่ 2 นี้เป็นหน้า 14 กับหน้า 15 นั้นจะเป็นการฝึกอ่านนะครับ เราก็จะมาฝึกอ่านก่อน แล้วค่อยมาอ่าน เรื่องราวนะครับ มันจะสนุก กว่า อีกเยอะเลยนะครับ เราก็เริ่มอ่านเลยนะครับ ทอ ในแบบฝึกหัดนี้นะครับทออัม ทำ นะครับสระอัมทออัมทำ นออัมนำยออัม ยำ รออัม รำ กออัมกำ จอ อัมจำดออัมดำตออัมตำชออัมชำเราก็จบไปแล้วนะครับในสระอัม ทีนี้ เราก็มาถึงสระเอนะครับ ทอเอเทนะครับ ทอเอ เท อ เอ เอ ยอเอ เย กอเอ เก มอเอ เม สอเอ เส หอเอ เห ขอ เอ เข ทออาทา ทอเอ เท ทอไอ ไท ทออัม ทำ ทอเอา เทา รออารา รอเอ เร รอไอ ไร รออำรำ รอเอาเรา ขออาขา ขอเอเข ขอไอไข ขออำขำ ขอเอาเขา บออาบา บอเอ เบ บอไอ ใบ บออำบำ บอเอาเบา ตออาตา ดออำดำ ตาดำ อันนี้เป็นคำสองคำนำมารวมกันนะครับ เป็นหนึ่งคำใหญ่นะครับ มาจากสองคำเล็กนะครับ ซึ่งอันนี้พอถัดจากแบบหัดนี้ไปก็จะเป็น3คำ4คำนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ทออำทำ นออานา ทำนา พออาพา ปอไอไป พาไป ถอไอ ไถ นออานา ไถนา นออานา ทออีที นาที สออีสี ดออำดำ สีดำ ขออำขำ ดออีดี ขำดี มออีมี รออำรำ มีรำ นออานา ดออำดำ นาดำ จออำจำ คออำคำ จำคำ จออำจำ จอเอเจ จำเจ กอเอเก รอเอเร เกเร จบไปแล้วนะครับ ในการที่มีสองคำรวมกันเป็นคำใหญ่หนึ่งคำนะครับ เราก็จะฝึกอันสุดท้ายซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่ยากที่สุดนะครับ เราก็มาเริ่มกันนะครับ รอเอ เร รอไอไร เรไร มอโอโม มอเอเม โมเม ยอโอโย ยอเอเย โยเย ทอเอเท ยออายา เทยา ทออาทา ยออายา ทายา ชออาชา ดออำดำ ชาดำ กออำกำ ยออำยำ กำยำ ตออำตำ รออารา ตำรา งออางา ดออำดำ งาดำ จออำจำ ปออีปี จำปี กออำกำ รอไอไร กำไร ทออำทำ มอไอไม ทำไม จอไอใจ ดออำดำ ใจดำ นออำนำ ปอไอไป นำไป ลออำลำ ยอไอใย ลำไย ตออะตะ บอไอใบ ตะใบ เราก็จบในการรวมนะครับสองคำย่อสองคำย่อยเป็นหนึ่งคำใหญ่ ทีนี้มันจะรวม3คำแล้วนะครับ3คำย่อยเป็น3คำใหญ่3คำย่อยเป็น1คำใหญ่นะครับ3คำย่อยเป็น1คำใหญ่ มันจะยากที่สุดนะครับ มันก็คือกลุ่มสุดท้ายนี่นะครับ หออาหา กออำกำ รอไอไร หากำไร กออากา สออีสี ดออำดำ กาสีดำ รออำรำ ดออีดี ดออีดี รำดีดี ขออาขา กออำกำ ยออำยำ ขากำยำ ทออำทำ จออำจำ จอเอเจ ทำจำเจ ทอเอเท กออะกะ ทออะทะ เทกะทะ จออะจะ ทออำทำ ดออีดี จะทำดี ตออาตา สออีสี ดออำดำ ตาสีดำ ถออูถู บอเอาเบา บอเอาเบา ถูเบาเบา ดออูดู ขอเอาเขา ทออำทำ นออานา ดูเขาทำนา ทออาทา ยออายา สออีสี ดออำดำ ทายาสีดำ ทั้งหมดนี่ก็เป็นแบบฝึกนะครับ ต่อไปนะครับ ในหน้าต่อไปเราก็จะอ่านเรื่องราวซึ่งเป็นเรื่องของบทที่ 6 นะครับ ปออูปู นออานา ปูนา มออีมี สออีสี ดออำดำ ปูนา มีสีดำ ตอโอโต ก็อันนี้อ่านว่าก็ไปเลยนะครับ มออีมี หออูหู สออีสี ดออำดำ โตก็มีหูสีดำ หออูหู ตอโอโต มออีมี ปออูปู นออานา ปูนา หูโตมีปูนา มานี มออามา นออีนี มานี จออะจะ ตออีตี ปออูปู นออานา ปูนา มานีจะตีปูนา ปออูปู นออานา ปูนา ปอไอไป นอไอใน รออูรู ปูนา ไปในรู มออามา นออีนี มานี ทอเอเท ยออายา มานีเทยา ทออาทา หออูหู ตอโอโต ทาหูโต มออามา นออีนี มานี ทออาทา ยออายา บอเอาเบา บอเอาเบา มานีทายา เบาเบา ตอโอโต อเอาเอา ขออาขา กอเอาเกา หออูหู โต เอาขา เกาหู ที่ท่านได้ฟังทั้งหมดที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นบทที่ 6 ในระดับประถม 1ของหนังสือมานีมานะ แห่งความเป็นไทยสุดยอดตำราไทยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ได้ฟังจนจบนะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding. And do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.